สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball จะมาพูดถึงแมตช์ที่จะเกิดขึ้นอีกไม่นานแล้วนะครับสำหรับสาวไทยจะเจอกับเจ้าภาพตุรเคียในรอบน็อกเอาท์ VNL 2022 ในปีนี้ จะบอกว่าทีมสาวไทยเราเนี่ยมีลุ้นชนะตุรเคียไปได้ค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าตุรเคียเนี่ยโดนทุบจากจีน เซอร์เบีย และแคนาดามาแล้วนะครับในรอบแรก ซึ่งทีมที่ตุรเคียแพ้เนี่ยก็เป็น 3 ทีมที่สาวไทยเราสามารถเอาชนะไปได้ในรอบแรกนะครับ ทั้งจีน เซอร์เบีย และก็แคนาดานะครับ ทำให้ผมเนี่ยมองว่าสาวไทยมีโอกาสและก็มีลุ้นชนะตุรเคียในรอบนี้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจในตัวสาวๆว่าจะทำเต็มที่แล้วก็จะทุบตุรเคียคาบ้านให้ได้อย่างแน่นอน รอชมรอติดตามแล้วก็รอเชียร์กันได้เลยนะครับ ผมมองว่าตุรเคียเนี่ยเกมรับเขาไม่ค่อยดีเลยนะ ทั้งรับเสิร์ฟแล้วก็รับตบนะครับ อย่างฮันเดบลาดินหรือไม่ก็ซิมเกอาร์กอสนะครับที่เป็นลิฟเนี่ยคือบอลแรกแหกมากสาวไทยเราก็ต้องจี้เสิร์ฟเธอให้รัวๆเลยนะครับ น่าจะตัดเกมรุกของตุรเคียไปได้อย่างดีสำหรับตุรเคียเนี่ยในตำแหน่งที่ผมมองว่าค่อนข้างเด่นและก็ปังที่สุดเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นบอลเร็วหรือว่า MB เขาเนี่ยทั้งเอดาไม่ก็กูเนสนะครับคือตบฝังแล้วก็บล็อกจมรัวๆเลยนะครับ แล้วก็ไหลหลังเนี่ยเป็นแต้มตลอด สาวไทยเราก็ต้องทำการบ้านและก็วางแผนมารับมือกับไหลหลังของเอดามาอย่างดีเลยนะครับ อย่าลืมนะครับในคืนนี้นะเวลา 22:30 น.ถ่ายทอดทางช่องวัน 31 นะครับ เชื่อว่าแฟนๆวอลเลย์บอลไทยเนี่ยแล้วก็ชาวไทยทุกคนเนี่ยรอชมรอติดตามกันอย่างแน่นอนกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับ จะเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่เป็นแมตช์ที่สำคัญกับสาวไทยเราแล้วก็เป็นแมตช์ที่จะเป็นความน่าประทับใจให้แก่แฟนๆชาวไทยอย่างแน่นอน เรามาลุ้นกันนะครับว่าสาวไทยจะสร้างประวัติศาสตร์เข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้หรือไม่ หรือว่าจะโดนตุรเคียเขาปาดเอานะครับ ก็ต้องรอติดตามกันเอานะ แต่ก็น่าเห็นใจอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าตุรเคียเขาแพ้คาบ้านเนี่ยก็น่าเห็นใจอยู่นะครับ แต่ยังไงเราก็เชียร์สาวไทยเราอยู่แล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ